รถเข้าใหม่ไมล์น้อยมาพร้อมของแต่งรอบคันนะคะ คันนี้เป็น Toyota Vios หนึ่งจุดห้า G นะ ได้เป็นปี สองพันสิบสาม ราคาพิเศษสุดๆเลยค่ะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ใครที่กำลังมองหารถใช้งานอยู่รถคันนี้คุ้มหล่อแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับเก๋เพชรยนต์อีกแล้วนะ วันนี้เก๋มีรถเก๋งสุดสวยสุดประหยัดมาแนะนำให้กับทุกท่านได้ชมอีกแล้วนะคะ มาใหม่เลยคันนี้นะคะ Toyota Vios บอกได้เลยว่าของแต่งเต็มคันแน่นอนค่ะ กับราคาพิเศษสุดๆนะคะ กับเจ้า Vios หนึ่งจุดห้า G คันนี้ได้เป็นปี สองพันสิบสาม นะ ราคาพิเศษสุดๆเลยค่ะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ พร้อมของแต่งรอบคันแบบนี้บอกได้เลยว่าคุ้มๆแน่นอนค่ะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานอยู่นะบอกได้เลยว่าคันนี้สุดๆค่ะ คันนี้นะคะราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นแค่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจนะ โทรหาเก๋ด่วนเลยตอนนี้ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ หก แปด สาม บอกได้เลยว่าคุณจะได้รถคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของตัวรถกันต่อนะคะ รถคันนี้ได้เป็นรุ่นท็อปนะคะ เริ่มต้นที่โคมไฟหน้าเลย โคมไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ กระจังหน้าสวยๆแบบนี้เลยเป็นสีโครเมียมนะคะ ด้านล่างนะคะ ได้เป็นไฟตัดหมอกมาให้ด้วย มีสเกิร์ตหน้ามาด้วยนะคะ เป็นชุดแต่งเต็มคันแบบนี้นะคะ ส่วนกระโปรงด้านหน้านะคะ ไม่มีรอยบุรอยบุ๋มใดๆเลย สวยๆแบบนี้เลยนะคะ บอกได้เลยว่ารถคันนี้สวยคุ้มๆแน่นอนค่ะ ส่วนตัวล้อนะคะได้เป็นแม็กนะคะ แม็กแต่งมาอย่างนี้เลย ตัวยางได้เป็นยางใหม่ๆเลยนะคะ เป็นขอบ สิบห้า นะคะ ถัดไปเราไปดูในส่วนของกระจกข้างนะคะ กระจกข้างคันนี้นะคะ ได้เป็นสีขาวสีเดียวกันกับตัวรถนะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้วยค่ะ ส่วนตัวกระจกของรถนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ติดฟิล์มรอบคันมาให้เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของด้านในตัวรถกันนะคะ ด้านในของตัวรถนะคะ แผงประตูข้างเป็นแผงประตูข้างขึ้นรูปเป็น
สีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ
ซอกหน้ายังสวยๆนะคะ ไม่มีร่องรอยการขีดข่วนน็อตทุกตัวไม่เคยโดนขันโดนไขมาแน่นอนค่ะ ส่วนตัวเบาะด้านในนะคะ เบาะเป็นเบาะหนังสีดำนะ ยังสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ทุกอย่างยังสมบูรณ์ครบๆนะคะ ยังใหม่ๆแบบนี้เลย ตัวปรับเบาะเป็นแบบมือยกนะคะ ส่วนตัวแผ่นเพจนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยเก่าใดๆ แล้วก็ตัวน็อตที่เสาบีนะคะ ไม่เคยโดนขันโดนไขมาแน่นอนค่ะลูกค้ารถคันนี้บอกได้เลยว่าคุ้มๆมากค่ะ ถัดไปนะคะ เราไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกัน แผงประตูข้างฝั่งนี้นะคะ ก็เป็นพลาสติกขึ้นรูปสีดำเช่นกันค่ะ มือจับเป็นแบบโครเมียมแบบนี้นะคะ ตัวเปิดกระจกเป็นแบบไฟฟ้ามีชุดลำโพงให้ แล้วก็ด้านในห้องผู้โดยสารกว้างขวางมากเลย เบาะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ถือว่าใช้งานมาน้อยมากค่ะสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลัง แล้วก็จะมีเอ่อที่วางแก้วให้หนึ่งจุดนะคะ แบบนี้เลย ตัวเบาะนะ เป็นเบาะแบบสามหมอนนะคะ ยังสวยๆทุกอย่างเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะ ในด้านท้ายของตัวรถนะคะ ถือว่ารถแต่งมาเต็มคันพร้อมใช้งานเลยนะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ไฟท้ายได้เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ ทูโทนแบบนี้เลย โลโก้เอ่อโตโยต้าต่างๆนะคะ ยังอยู่ครบๆรุ่น G คันนี้นะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะลูกค้า คันนี้มีเซ็นเซอร์หลังมาสองจุดนะ มีกล้องถอยหลังมาด้วยนะคะ รถพร้อมใช้งานจริงๆค่ะ ท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานอยู่นะคะ รถคันนี้ของแต่งรอบคันเลย คุ้มๆกับราคาแค่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ โทรหาเก๋ด่วนได้เลย ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ หก แปด สาม เดี๋ยวเราไปชมกันต่อนะคะ ห้องเก็บสัมภาระกันนะคะ ด้านในนะ ถือว่ากว้างขวางเก็บของได้เยอะแน่นอนค่ะสำหรับตัวตรงคานนะคะ บอกได้เลยว่ายังตรงๆรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอน ไม่เคยเปลี่ยนเครื่องไม่เคยเปลี่ยนสีนะคะ เล่มทะเบียนยังอยู่ครบๆมั่นใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้านล่างตรงนี้นะคะ จะเป็นล้อยางอะไหล่นะคะ ยังไม่ได้ใช้งานเลยนะ
รถคันนี้นะคะ สวยๆ คุ้มๆ เดิมๆ จากโรงงานแน่นอนค่ะ
สำหรับท่านใดที่มองหารถใช้งานอยู่นะ รถคันนี้แต่งมารอบคันแล้วด้วยนะคะ บอกได้เลยว่ามีความคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันต่อในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันนะคะ แผงข้างประตูเป็นพลาสติกขึ้นรูปสีดำ มือจับนะคะ เป็นโครเมียมมีตัวเปิดกระจกแบบไฟฟ้ามีชุดลำโพงด้านล่างตรงนี้เลย แล้วก็ด้านในนะคะ ก็สวยๆสะอาดสะอาดนะคะเบาะเป็นเบาะหนังสีดำนะ คอนโซลด้านหลังตรงนี้วางของได้เยอะเลย ตัวกระจกด้านหลังนะคะ ไล่ฝ้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ถือว่ารถพร้อมใช้งานจริงๆค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะ ห้องฝั่งคนขับนะคะ ฝั่งคนขับนะ แผงประตูข้างตรงนี้นะคะ ก็เป็นพลาสติกขึ้นรูปเช่นกันค่ะ เป็นสีดำนะคะ ตัวเปิดปรับกระจกต่างๆ เป็นแบบไฟฟ้านะคะแล้วก็มีที่ที่วางแก้วให้มีชุดลำโพงให้นะคะ ด้านในตัวเบาะตัวนี้เป็นเบาะหนังสีดำค่ะ สวยๆแบบนี้เลยยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ ตัวปรับเบาะได้เป็นแบบมือยกนะคะ ปรับได้หกระดับหกทิศทางนะคะ เรามาดูกันต่อในส่วนของพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยคันนี้ได้เป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ ปรับเสียงลดเสียงอยู่ฝั่งนี้เลย แล้วก็มีแอร์แบ็กคู่มาให้ด้วยนะคะ บอกได้เลยว่ารถคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ เก๋ลืมบอกไปนะว่ารถคันนี้วิ่งไปแค่ ห้าหมื่น เท่านั้นเอง ท่านใดที่กำลังสนใจนะ รถคันนี้คุ้มๆจริงๆค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันต่อนะคะ ด้านข้าง ด้านข้างตัวนี้นะคะ เป็นตัวปรับกระจกแบบไฟฟ้านะคะ ด้านหน้าคอนโซลต่างๆนะคะ ไม่มีร่องรอยใดๆเลยนะคะ ฝั่งนี้นะเป็นที่ เก็บเอกสารเป็นเก๊ะวางของต่างๆนะ แล้วก็วิทยุของคันนี้นะคะ ได้เป็นแบบวิทยุเครื่องเล่น ซี ดี นะคะ ใช้งานได้ปกตินะ สามารถเชื่อมต่อกับ ยู เอส บี ได้ค่ะ ส่วนตัวแอร์นะ จะได้เป็นแบบออโต้นะคะ สามารถปรับออโต้ได้เลย แล้วก็จะมีช่องวางของเล็กน้อยสามารถวางโทรศัพท์มือถือได้ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้ ซี วี ที เจ็ด speed นะคะ ตัวมือยกมือเบรกเป็นแบบนี้นะคะ มือเบรกเป็นแบบนี้เลย แล้วก็มีช่องวางของให้ตรงนี้ รถคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ เดี๋ยวเราจะปรับสภาพให้สวยงามยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ ท่านใดที่สนใจนะ โทรหาเก๋ด่วนได้เลย ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ หก แปด สาม ถัดไปนะคะ เก๋จะพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันนะคะ ห้องเครื่องยนต์ของคันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์เกียร์ออโต้นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ได้เครื่องยนต์แบบ วี วี ที ไอ นะคะ หนึ่งร้อยเก้า แรงม้าบอกได้เลยว่ารถคันนี้ยังคุณภาพยังสภาพยังเดิมๆอยู่นะคะ เดี๋ยวเราปรับสภาพให้ใหม่กว่านี้อีกนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ บอกได้เลยว่ารถคันนี้คุ้มๆแน่นอนทั้งราคาทั้งของแต่งนะคะ แค่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น โทรหาเก๋ได้เลยนะ สำหรับลูกค้าที่สนใจแล้วอยู่ต่างจังหวัดนะคะ เราสามารถมีรถสไลด์ส่งให้ลูกค้าได้ถึงหน้าบ้านกันเลย แล้วอีกอย่างนะคะ เรามีไฟแนนซ์เซ็นให้ถึงหน้าบ้านกันสำหรับท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานอยู่นะคะ เก๋แนะนำคันนี้เลยนะ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า G คันนี้ได้เป็นปี สองพันสิบสาม ค่ะ เขามาพร้อมกับราคาพิเศษสุดๆ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้น ราคาไม่ถึง สามแสน เลยนะ ผ่อนสบายๆ เริ่มต้นที่ หกพัน กว่าบาทนะคะ ท่านใดที่สนใจนี่รีบโทรหาเก๋ด่วนเลยนะคะ เรามาดูกันว่าพร้อมของแต่งเต็มคันแบบนี้บอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ เอาละค่ะ สุดท้ายนี้นะ คันถัดไปเก๋จะมารีวิวรถสวยๆ รถประหยัดคันไหนบ้าง ฝากกดติดตามเก๋ไว้ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ แล้วเจอกันใหม่กับรถคันสวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ
Oh, I want something just like this. Where'd you wanna go? How much you wanna risk? I'm not looking for somebody that's some superhuman gifts, some superhero, some fairy tale bliss. Just something I can turn to, somebody I can kiss.